ทองคำพันธุวงศ์นะครับ ทองคำพันธุพงศ์ตั้งในปีเดียวกัน ถ้าจะบอกว่า ภาค13ตั้งเมื่อไหร่ 78 กี่ปีแล้วอาจารย์จะตั้งนาฬิกาเพราะว่าแก่แล้วจำไม่ได้
47 48
นะ
48 ปี
48 ปีนะครับ แล้วศูนย์สร้างสาวกนี้ ข้าพเจ้ากับเจ้ากับภาคนะครับ ตอนนั้นเป็นประธานภาคก็ได้ไปเชิญ ซึ่งมี ผู้ครองบุญมีจุนคีรี ศาสตราจารย์ศรีแอร์ ได้ไปเชิญอาจารย์โช ที่เชียงใหม่ที่มหาวิทยาลัยพายัพ เชิญท่านมาร่วมพันธกิจที่นี่ นะครับ ทีนี้ กี่ปีอาจารย์จึงรับปากแล้วก็มา
2006
2006 ครับ ปีที่มา 2006 หลายปี อาจารย์โชจึงตอบรับมาที่นี่ พันธกิจที่สำคัญที่อาจารย์โชเริ่ม ขอโทษ ศาสตราจารย์ดร.โชนะครับ กับอาจารย์เวียงวาลีนะครับ ที่มาร่วมที่นี่ปี 06 นั้นเป็นวันที่ เริ่มต้น สร้างศูนย์สาวก จากรุ่นที่ 1 มาถึงรุ่นที่ 14